วัสดีครับ อี เอ ตัว Env Breakout นะครับยังยังอยู่ในซีรีส์นี้นะครับ Super Trend นะครับบวกกับตัว Breakout ก็จะเป็นเวอร์ชันของ สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับสายเทรดสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเวอร์ชันของตัวนี้นะครับมี อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก็ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น กำหนดช่วง เวลาในการเทรด นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันของ การปิดกำไรนะครับก็จะมีการ ชดเชยการขาดทุนนะครับเพื่อให้ปิดเร็วขึ้นนะครับในของแต่ละวันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ตัวเวอร์ชันของตัวนี้ นะครับว่า มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดู ก็เดี๋ยวจะ backtest ให้ดูนะครับก็ใช้ทุน ห้าร้อย นะครับล็อตเริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ max order ออเดอร์นะครับห้าออเดอร์ ในการยิงเซตหนึ่งนะครับแล้วก็ close profit นะครับเราต้องการให้ปิด กำไรที่เท่าไหร่เราสามารถใส่ได้นะครับ ถ้าเราใส่ศูนย์ อี เอ ก็จะ กรณีที่กำไรมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับเขาก็จะปิดออเดอร์ให้เรา ในกรณีที่เรา run หลายคู่เงินนะครับก็เปลี่ยนตรงเลขตรงนี้ไม่ให้ซ้ำกันนะครับอาจจะเป็น เก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับในนี้ที่เรา run หลายกราฟนะครับ max lot นะครับอาจจะตัวนี้ อาจจะใช้หนึ่งล็อตนะครับหรือว่าจะห้าล็อตนะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะ ใช้ทุนเท่าไหร่ แล้วถ้าเราต้องการคุมล็อต ในการเปิดออเดอร์นะครับเราก็ใส่ตรงนี้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นการกำหนดช่วงเวลาในการเทรดนะครับอาจจะเป็นอาจจะเทรดคู่เงินในช่วงของ ช่วงเวลาที่ คู่เงินนั้นๆนะครับเปิดตลาดนะครับก็มีการกำหนดได้เลยนะครับ ของเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเป็น Daily Profit นะครับก็แนะนำให้เปิดนะครับ ตัวนี้เป็นการชดเชย ให้ปิดเร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ของ ตัว Indie ของ Super Trend แล้วก็ Breakout นะครับ ของปีนี้ก็จะเป็น Indy ตัวนี้นะครับที่เรา กำลังพัฒนาให้มัน แม่นที่สุดนะครับ เราพยายามที่จะ ใช้ประโยชน์จาก Indy ของตัวนี้นะครับ ก็การทำงานของตัวนี้ก็เหมือนเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเฮ้ยเมื่อมีสัญญาณนะครับ เราต้องการให้ยิงกี่ไม้ เราเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ห้าออเดอร์นะครับ เขาก็จะยิง ห้าไม้ให้เรา ครับกำไรมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เขาก็จะปิดให้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรา มาสังเกตตรง การเปิดปิด ของตัว อินดี้ตัวนี้นะครับ ลูกศรสีเขียวตรงนี้แล้วก็เป็นเส้นก็คือเป็น อินดี้ของ Super Trend นะครับจะใช้ Super Trend มาเป็นตัวกรองสัญญาณก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลง ถ้าเป็นขาลงจะเป็น เส้นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี จะต้องมีตัว Env Breakout มา confirm นะครับ ถึงจะเปิดไม้ sell ให้ นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น ฝั่งหน้า buy นะครับ มีลูกศรสีเขียวจากของ Super Trend confirm ว่าเป็นขาขึ้น แล้วมี Env สีฟ้านะครับ confirm ว่าแท่งเนี้ย เป็น ขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เขาก็จะหลังจากจบแท่งนะครับ เขาก็จะยิงออเดอร์ buy ให้เรา การทำงานของ อี เอ ตัวนี้จะประมาณนี้นะครับ ถ้า Super Trend confirm ว่าเฮ้ยเป็นขาลง ถ้ามีลูกศรสีแดงเขาจะเปิด sell ให้นะครับ แต่ถ้ามีลูกศรสีฟ้าขึ้น จะไม่เปิดออเดอร์นะครับ เพราะว่าเขายังมองว่าเป็น ขาลงอยู่นะครับ นะถ้าเป็นลูกศรสีแดงนะครับ เขาก็จะเปิด sell ให้เราครับ เขาก็จะยิงห้าไม้เหมือนกันนะครับ เป็นเซต ถ้าเราสังเกตนะครับนี่ จะเปิดตัวนี้ อี เอ ตัวนี้ concept จะไม่มีการเบิ้ลไม้นะครับ แต่จะมีการเปิดเป็นเซต ให้เรา ครับสังเกตนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้ลองเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ สามารถที่จะ ตัวนี้เรากำหนดให้ สามารถที่จะเปลี่ยน time frame ได้นะครับ แต่กรณีที่เราใช้ตัวเวอร์ชันหนึ่ง เรา fix ไว้ที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เพื่อให้สัญญาณให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวเวอร์ชันสองตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน time frame ได้เลย ครับ เราจะใช้ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ แล้วแล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราใช้ตัว time frame ที่เล็กลงนะครับ สัญญาณก็จะ มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Indy เราก็จะส่งสัญญาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้ามีลูกศร สี ฟ้าเขาจะไม่เปิดไม้ buy ให้นะครับ เขาจะรอเปิดฝั่ง sell ครับการทำงาน อี เอ ค่อนข้างที่จะ มีตัวกรองสองตัวนะครับ เหมือนที่บอกไปเขาก็จะ มี สัญญาณที่น้อยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างของวันนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ มีทีนึงเนี่ยก็เพิ่งมีสัญญาณของ ENV นะครับ confirm เขาก็จะเปิดไม้ sell ให้นะครับ สำหรับสาย เทรดสั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ ต้องการความแม่นยำแล้วก็หลอตที่ ค่อนข้างที่จะ ใช้หลอตหลอตใหญ่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้ ครับเราอาจจะปรับตรง Profit นะครับ เราต้องการให้ปิดกี่เหรียญเราก็ สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับ ตัวนี้เรากำหนดไว้ที่ศูนย์นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ให้เขาปิดเลยนะครับ เขาก็จะการปิด ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะมีช่วงแก็ปของราคานะครับ เฉลี่ยนะครับ ก็วันหนึ่งจะมีประมาณ หนึ่งออเดอร์นะครับ ก็ไม่ถือว่า น้อยจนเกินไปนะครับ แต่เราอาศัย ความแม่นของ อินดี้สองตัวนี้ เป็นตัว ทำกำไรให้เรานะครับ ก็เราสังเกตดูกราฟนะครับ เขา คือเป็น ตัวที่ ปิดค่อนข้างที่จะ มีกำไรที่ดีนะครับ แต่เราต้องไปดูนะครับว่า กำไรที่เราจะเป็น Gross Profit ที่จะกำหนดให้ อี เอ ตัวนี้มันควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะหนึ่งเหรียญห้าเหรียญนะครับ ก็ ไป Optimize ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับคู่ที่เราจะเทรด ครับ ก็จะอาจจะทำให้เรามีกำไรเยอะขึ้นนะครับ แต่ถามว่า ความแม่นของตัวนี้ ก็ เป็นตัวที่ มีสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ถ้าเราดูจากผลงานตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อี เอ ตัวนี้ผมจะให้ลิงก์ไปทดสอบนะครับ ก็เป็นบัญชี demo นะครับ ก็ใช้ได้เลยไม่ต้องแจ้งเพื่ออนุมัติใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถ backtest ได้นะครับ ทั้งบัญชีไมโครหรือว่าบัญชี standard ได้ทุกบัญชีได้ทุกโบรกนะครับ แต่ท่านใดที่ต้องการใช้กับบัญชีจริงนะครับ ก็ต้องแจ้งอนุมัติบัญชีก่อนนะครับ อาจจะต่อ ไอ บี หรือว่าเช่านะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้ อยากให้ลองดูตัวนี้นะครับ เพราะว่าในปีปีนี้เราใช้อินดี้ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ เกือบทุก อี เอ นะครับ ทั้ง อี เอ สอบกองทุน ทั้ง อี เอ ตัว Head นะครับ เราก็พยายามที่จะปรับมาใช้ตัวนี้นะครับเขาก็จะปิดให้เราไปเรื่อยๆนะครับขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับต้องไปดูดอดาวนะครับ ตัวนี้คืออย่าลืมว่าพอร์ตเราทุนแค่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วเปิดหลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ถ้าทนได้ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ อี เอ ตัวนี้สัญญาณจะน้อยแต่แม่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสกิปไปเลยนะครับ อ่ะก็จะมีช่วงที่อ่ามีดอดาวตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เรา backtest น่าจะปีหนึ่งนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวมาดูก็ปีหนึ่งน่าจะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุน ห้าร้อย นะครับ profit net profit ก็ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ดอดาว ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุน ห้าร้อย ดอดาวประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะครับ ผมยอมรับได้นะครับ เพราะว่าทุนเราแค่ ห้าร้อย นะครับ ดอดาวไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อยากให้ ลองเอาไปใช้งานดูนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเวอร์ชันสอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ